เรื่องต๋องเต่ากับภารกิจปลุกตะวัน ณ ป่าลึกเขียวขจี มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข หนึ่งในนั้นคือต๋อง เต่าตัวเล็กผู้มีหัวใจอ่อนโยน แต่ก็เชื่องช้าจนใครๆต่างล้อเลียน วันหนึ่ง ตะวันไม่ยอมขึ้นมา ป่ากลับมืดครึ้มผิดปกติ สัตว์ทุกตัวตื่นตกใจ ทำไมตะวันไม่ขึ้น เจ้าลิงจ๋อร้อง หรือจะมีอะไรผิดปกติ นกฮูกขยับแว่นสายตา ในขณะที่ทุกคนถกเถียง ต๋องยกขาเต่าช้าๆ แล้วเอ่ยขึ้น ถ้าไม่มีใครไปตามตะวัน งั้นเราจะไปเอง เสียงหัวเราะดังขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าต๋องเนี่ยนะ จะไปตามตะวัน กว่าจะถึงคงมืดไปทั้งเดือน แต่ต๋องไม่ตอบโต้ เขาเพียงหันไปหยิบเป้ผ้าใบรอยเย็บเก่า แล้วเริ่มออกเดิน ต๋องเดินผ่านพุ่มไม้ ข้ามลำธาร ลุยโคลน บางครั้งต้องหลบงู หลบแมงมุม แต่เขาก็ยังเดินต่อ แม้จะช้ากว่าใคร แต่ใจเขาไม่เคยหยุด กลางทางเขาพบเจ้ากระรอกอ้วนติดอยู่ในรังไม้ ช่วยด้วย ฉันขาแพลง ต๋องจึงปีนขึ้นไป แม้จะเหนื่อยก็ยอมให้กระรอกเกาะหลังแล้วแบกลงมา ขอบใจนะ นายกำลังจะไปไหนเหรอ เราจะไปตามตะวันให้กลับมา งั้นฉันไปด้วย กระรอกตอบทันที ไม่นานทั้งคู่ก็เจอแม่น้ำกว้างไหลเชี่ยว ไม่มีสะพานให้ข้าม ต๋องมองรอบๆ และใช้กระดองลอยน้ำพากระรอกข้าม เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งถึงเชิงเขาไฟแดง ที่เล่าลือว่าคือที่ซ่อนของตะวัน ตะวันงอนอะไรนะถึงไม่อยากขึ้นฟ้า กระรอกสงสัย ต๋องไม่รู้คำตอบ แต่เขารู้ว่าต้องเดินต่อ ยอดเขาสูงชัน หินลื่น ฝนตกปรอยๆ แต่สองสหายไม่หยุด สุดท้ายพวกเขาก็มาถึงปากถ้ำที่อบอุ่นและเรืองแสงอ่อนๆ ในถ้ำนั้นมีลูกกลมสีทองสว่างอยู่กลางหิน นั่นคือตะวันน้อย ที่กำลังนั่งห่อเหี่ยว ทำไมถึงไม่ขึ้นไปบนฟ้า ต๋องถามเสียงแผ่ว ตะวันตอบเสียงแผ่ว ฉันเหนื่อย ไม่มีใครเห็นคุณค่าฉันเลย สัตว์ทั้งหลายเอาแต่บ่นว่าร้อนบ้าง แสบตาบ้าง ต๋องยิ้มบางๆ แต่ถ้าไม่มีนาย ป่าก็จะไม่มีแสง ไม่มีอาหาร ไม่มีความหวัง แม้เราเดินช้า แต่นายคือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นทุกวันนะ ตะวันเงียบ แล้วค่อยๆลุกขึ้น ขอบใจนะ เต่าตัวเล็ก นายทำให้ฉันอยากส่องแสงอีกครั้ง ทันใดนั้น แสงสว่างก็ประทุขึ้น ป่าทั้งผืนเปล่งประกายอีกครั้ง เมื่อทั้งสามกลับถึงหมู่บ้าน เสียงเชียร์ดังลั่น ต๋องฮีโร่ ต๋องทำได้ ต๋องยิ้มเขินๆ เราทำได้ เพราะเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าช้าแค่ไหนก็ตาม ข้อคิดจากนิทาน แม้เราจะเดินช้า แต่หากหัวใจมั่นคง เราก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน อย่าให้เสียงหัวเราะหรือคำดูแคลน มาหยุดความกล้าหาญของเรา